สวัสดีครับนะ วันนี้วันที่ 21 นะครับนะ อยู่ถนนจงหยางนะครับ นะ อุณหภูมิ-17นะครับ นะครับ นี่ หนาวมาก หนาวมากหนาวมากหนาวมาก 17
100
20
ถูกกว่า100 หยวน
ว่าโทรศัพท์เขาไปไหน100 บาทเหรอ100 บาท
ไม่รู้
20 หยวน
20 หยวน
กินด้วยกันนี่แหละไม่เป็นไร
100 บาท
มันน่าจะกินไม่หมดหรอก
ก็ประมาณนี้นะครับนะ สวยนะครับนะ เป็นถนนเส้นนี้รู้สึกจะทอดยาวไปถึงแม่น้ำชงวานะครับนะ ไปนู้นนะครับนะ นี่เราเพิ่งเดินเข้ามานะจะมีป้ายอยู่ นู้นนะครับ
ชื่อถนนอะไรนะชื่อถนนอะไร
ฮะ
ชื่อถนนอะไรนะ
ชงฮวาเอ้ย จงยาง
จงยาง
จงยางถนนจงยาง จงยางรถ
ไม่ใช่คุยยางนะนั่นคุยยางอยู่ติดมะแหลม
<laughs>
บางกำ
กินหม่าล่านะครับเนี่ยหม่าล่า หม่าล่าโอ้โหยัง ฉาบปูนเลย
ต้องฉาบ
หม่าล่านะครับนี่กินหม่าล่า
ต้นตำรับเลยเปล่า
ต้นตำรับต้นตำรับ
ต้นตำรับต้องเมืองจีน ชานมไข่มุกต้องไต้หวัน
ใส่ผงมาซาล่าเยอะๆ
เอาพอแดกได้เด้อ ผมจัดเลย
ผมหน่อย ดูวิธีทำมาดูวิธีทำ
好，谢谢。你是哪里人？泰国。哎呀妈呀，这一点
แน่นอน
国外的。
จะรู้จักทอยเล็ต
泰国我不要去，那地方干
ไม่พูดเลย
啊
30 20ไม่รู้จักเลย เรายังนับเลขได้อยู่
เยอะสันทื่อแล้ว
เยอะสันทื่อ
ไหนกันเนาะ
มาล่ามาล่ามาล่า มาล่ามาล่า ไม่รู้อร่อยป่ะนะแต่ไม้ใหญ่มาก ไม้ใหญ่มาก ไม้ใหญ่มาก
去这仨地方他妈的不带全影
โอ้เอาน้ำตาลออกให้หน่อยเดี๋ยวกินเอง อะไรนะเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
หางหมู
เอากินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อย กินดิ
ตาลอย่างเยอะนะ
เอากินเลยกินเลย
เยอะทุกอัน
ถามบอกเอ้ยทอยไม่อยู่เลยว่ากัน
ไม่อยู่
ไม่มี
เป็นจังได
โอ้ย แต่แซ่บแท้ ลองครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เนื้อแกะ
ลองเลยเนื้อแกะ เอาอะไรมาให้กินก็ไม่รู้
อยากกินอ่ะปลาหมึกอ่ะ
ลองกินปลาหมึกดิอร่อยเหรอ
ก็ตลับมาล่าอย่างเงี้ย
ผงมาล่า
โอ้โหดูมือ
โอ้โห
ดูแล้วน่าจะแพงไม้ว่ะ
โอ้โหถึงมือกู
ไปกินก่อน ไปแล้วกี่หยวน
เอ้15
แพงกว่า ถัง เอ้ยถูกกว่าถูกกว่าว่าถัง20จับให้หน่อย
อร่อยจัง
หูไปแล้ว ขอจับให้หน่อย
ตาย ไปทั่วไปทั่วไปทั่ว
ไม่มี
ปล่อยนี่เลย
เต้นเก่ง
ใช้ได้ดี เอากินเดี๋ยวเปื้อนทีเดียว
เอา กินเลยกินเลย
ไม่ต้องจับแล้วเดี๋ยวผมป้อน
อร่อยไหม
ได้ได้ได้
ครับ นี่ก็ ยังเดินไม่สุดเลยนะครับถนนจงหยางนะครับเขามีการประดับไฟอย่างเงี้ยครับสวยงามมากนะ นี่ประดับไฟ
มาสองคนนะ
นี่ครับ ประดับไฟสวยงามมากนะ คนก็เดินกันไม่หยุดเลยนะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ก็ประมาณนี้นะวิวในถนนจงหยางแล้วก็เป็นพวก ของแบรนด์เนมนะครับนะของแบรนด์เนมพวกร้านขายเสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ย เยอะมากเลย ครับ ยิ่งดึกยิ่งหนาวครับ แต่ที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะ แบบไฟอย่างเงี้ยนะ สวยเยอะมาก ครับ ยิ่งดึกยิ่งหนาวอะ บอกได้คำเดียวเลยนะครับ
ขอดูอุณหภูมิผิวเสื้อหน่อยครับ
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
ว่าเองนี่เก็บมาไหมอุณหภูมิเองอะ
เอามา
มือลอย
เนี่ยสุดแล้วครับถนนจงหยางนะครับนะ นี่สุดตรงนี้ละเดี๋ยวเดินไปดูแม่น้ำนะครับนะ นี่ มาดูความไฮเทคของเขานี่มาดู นะ อันนี้คือจอ หน้าช็อปหัวเว่ยนะเนี่ย จอหน้าช็อปหัวเว่ยเป็น3มิติอะคิดดู ครับโอ้โห ความล้ำสมัยของเขาดูเทคโนโลยี ยอมนะครับ โอ้โห
เห็นรอยเหรอเห็นรอยไหม
ยอมอะนะครับไป เดินไปแม่น้ำกันเร็ว ไปเดี๋ยวเราเดินจะพาเดินไปดูแม่น้ำนะครับ มาเดี๋ยวพาเดินดูแม่น้ำ ว่ามันแข็งขนาดไหน แม่น้ำชงวา ครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดู ครับ ไป นู่นนะครับอยู่ตรงนู้นนะแม่น้ำ มีพวก หิมะแล้วก็น้ำแข็งนะครับที่เขาน่าจะแกะสลักไว้นะครับนะตรงนี้ สวยอยู่ เดี๋ยวเดินไปดู ไป เดินไปดูกัน
ไม่มีที่ข้ามนะเนี่ย
มันต้องมีดิ
เออ
อยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับนะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นนะครับนะ ทางข้ามตรงนั้นไม่มีนะเราต้องมาเดินข้ามตรงนี้นี่ ครับเราเดิน นี่ เดินไม่มีทางใต้ดินนะไอทางลงพื้นนะครับ ลงพื้นนี่ ก็ไปข้ามฝั่งนู้นนะครับ นี่ ลอดใต้ ถนนไป เพื่อไปทะลุฝั่งนู้นนะครับ นี่ เดินตามทางมาเราจะไปทะลุฝั่ง ที่เป็น แม่น้ำ ไปลงมานะครับข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ เดินไป เดินตามทางไปเรื่อยๆลงมาใต้ครับ บ้านเมืองเขานี่ผมว่าสะอาดอะนะจากจีน บางเมืองที่เคยไปอะ สู้ที่นี่ไม่ได้เลยนะ สะอาดมากขยะแทบไม่มีนะครับดู ขนาดถนนที่เดินมามีคนยืนกวาดขยะตลอดเลย นะครับ เนี่ย เดินข้ามมาทะลุฝั่งนี้เลย เพื่อจะไปแม่น้ำ เราก็เดินขึ้นไป นะครับ นี่ครับทะลุแล้ว นะ ออกมาฝั่งนี้นะครับฝั่งแม่น้ำ เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น ครับเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น เดินมาทะลุฝั่งนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูที่แม่น้ำกันนะครับนะ ครับข้ามมาถึงแล้วนะครับ จากตรงนู้นนะ นี่นะครับ นี่เขายังทำไม่เสร็จนะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย เนี่ยแกะสลักนะครับนะ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ รังแกะยังไม่เสร็จเลย ก็เดินจากนู่นมาเนาะครับ เดินตามมา นี่ครับจะเพื่อจะไปดูแม่น้ำนะ นี่ครับ นี่แม่น้ำ
松花江。
นี่ครับแม่น้ำ อ่ะ
เห็นฟ้าแดงแล้ว
ร้านแม่น้ำนะครับ นี่คือแม่น้ำชงฮวานะครับนะนู่นสะพานที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ แต่กิจกรรมข้างล่างนี่ยังไม่มีนะครับ น่าจะยังไม่แข็งไม่เต็มที่หรือเปล่า ครับ นะครับ
เต็มที่ใช่ไหมมันเลยยังไม่ลงไปไม่ได้
ใช่
ปกติอื่นเลยที่
ก็แข็งแล้วลงได้แล้วแหละ แต่น่าจะแบบ กลางๆอาจจะยังไม่ได้หรือเปล่า แต่เขาลงไปตัดน้ำแข็งละนะ นี่ครับไอไฟเนี่ยก็คือตรงที่เขาลงไปตัดน้ำแข็งกันอะไรเงี้ย นะครับ น่าจะช่วงปีใหม่นะน่าจะลงได้นะ
สะพานรถหรือสะพานเดินอะ
สะพานรถ ครับนะน่าจะประมาณนี้นะ นี่คือแม่น้ำนะครับเดี๋ยว กลางวันจะมาดูอีกที นะครับดู สุดไหม หนาวไหมหนาวอะดูแม่น้ำทั้งแม่น้ำอะเดินได้อะ ครับ ครับ สุดจริงๆ หนาวไม่หนาว นะครับ ดู แม่น้ำ ชงฮวานะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ เดินถึงแม่น้ำละ ยังไง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ